แปดธรรมจักกับวัตนสูตรเอวามีสุตังเอกังสมุจังปรากวาภาลานิยังวิหารติสิปัตตะเนมิคาทายยตตะโกกัว่ปัญจวคีพิคุอามันเถิดเถอเวเมวิกเวอันตาปะปะจิตเตน

ทุกขมาิปั้งทัาตอภิสมุทาจักุรนีย์นากรณิกับสมัยอภิญาญาสมบทาญาิพานายาสงวาิกจังขอปนะภขเวทุขั้งอริยสัจจังชาติปีทุขาชาปีตุขามรณนปีตุขังโสปาริเทวทุขะโทมันต ปายจัยสามปิตุขะอปิเยหิสัมปโยกตุโคปิเยหิภะโลกตุโคยัมพิชังนลาปติตัมปิทุกขงกิตเตนะปันจุปาทานะขันธะทุกขะอิทังโคปนาปิกเวทุกัสมุทะโยอริยสัจจังยังยังตอนห้าโปโนภวะ โมพาวิกานันติราคะสหคตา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 ปินันตินีสัยยาทีทางภามัตันหาภาวัตันหาวิภาวัตันหาอิตังโคภะนาภิคอยเวทุกขนนิโรธวเรียสจังโยตัสสายวัตตันหายาอเซสวิราคะนิโรธตาโกปตินิสกุ สัาทิฏิสัมมาสัมปปะสัมมาจาสัมมาคอนโตสัมมาชโยสัมมาญาโมสัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิฏทังทุกขังอริยสัจฉันติสิกเวฟุเทอนุสตเตสุธทมเมสุจักุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปันดาอุตปาทิวิจาอุตตปาทิอาโลกุอุตตปาทิจตังโิทังทุกขังอริยสัจ ตํโภลิญฺจยํตมิภิกฺขเวโเปอนุสฺเสเตสสมฺเสุจาคุํตปาติยานํอุทฺปาติปญฺญาอุทฺปาติวชาอุปาติอาลโกอุปาติโนิทํทุกอริยสจฺจํปญฺญาตํติขเวเอนนุสเสสมสุจาคุตปาติยานอุปาติปญญาอุปาติวิชาอุทฺปาติอาลโกอุปาติ ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมผีกขเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารมโกุตปาทิตังโกปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมผีเขเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตปาทิ อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณีธังทุกขสมุทัยโตวิปัสสนาปหีนันติเมวิกเวปุเปอนโนสุเตสุตัมเมสุจาคูอุทปาทิญาณอุทปาทชาอล Kāni la นิโรธเอร์เรตสัจจันยังสัจฉิกะตันติเมภีขเวผุเปนอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชฌาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอีทางทุกขนิโรธจะฆามินีปติปตาเนียสัจจันติเมภีขเวผูเปนอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุง utapati yānāṅ utapati paññā utapati víchāṅ utapati āloka utapati tāṅko paññī tāṅ tukkā yīlo utaka viñṇī puṭipatāliya sāt jāṅ अनिरोधकामिनी प्रतिपदा अरिया सत्यं हे आवितंति मे भी कवे पूर्वे अनुसुते सुतम मे सुचकुं उत्पाद यानं उत्पाद पन्या उत्पाद इत्ता उत्पाद आलोक उत्पाद तियावा तिवं च मे भी कवे इमे सुचतु सुहर्या सच्चे सु นาตตะนังนาวิสุทธังอาหะสิเนวัตาวังสิกเวกเสถะเวกเโรเกสุภามะรุเกสุภามะเกสัสนะพะมมณิยะปุชาชนเสเทวะมนุสายะอนุตตะลังสมาสัมปวติงวิสัมปวโตปัญญาติ chato chako me pi kawe i me su chato su arya satye su e van ti pari wat tang tabwa tasa ka langyata abu tang jana tat sanang su wik su tang ahung o si ata ahang pi kawe tewa ke lo ke su mara ke su fama ke sa samana pram mani ยาปชายะสเีวามนุสัยยาอนุตลังสมาสัมโบติงอภิสัมขุโตปัญญาสิงญาณัจจพนาเมตสุนังอุทาอุทปาติอกุปปเมวิมติอาจะสมันอายะมันติมาชาตินัตติธานิปุนุปปาวติอ อิทัมโอจะภะวะอัตตะมะนาปันจาวาปิยาปิขุภะักวะโตภาสิตังอะภินันตุมีมัดสมินจัปปนะวัยยาการะนตสมิงพันยะมาเนอะยัสสะมาตัโกนทัญญัสะวิรละจังวิตมะลังทัมมะจักกุงอุตปาทิยังจินจิ สมุทยะธรรมมังสัพพันดังนี้โลทะธรรมมันติปะวัติเตจะภะคะวะตธรรมะจักเกกุมาเตวาสัตตมนุสสาเมสุนเหลตมภะคะวะภาลานติยังอิสิปตาเนมิขตาเยอนุตัลังธรรมจักการปุณต์จิตังอปะติวัติยังสั นิโนรามาณิโนวาเทวีโนวามาเรีโนวาพระมุนาวากีนะจือวาโรกัตมินเวุมานังเทวนังสัต้องถุตวะจารุมะหาราชิกาเทวะสัตมนุสามีสุขจารุะหาราชิกานังเทวนังสันต้งถุตวะจามติงสาเทวะสัตมนุสวา

ภราณิมิตะวะสวัตติเทวาสัตมนุสตาวิสุงะระณิมิตะวะสวัตตินังเทวาสันตังสุตะวะพรหมมาคายิกาเทวาสัตมนุสตาวิสุงอตัมภราวด์ภราวดตาภารานติยังอิสิปตานิยกาตาย ติหะเตนะอเนนะเตนะมุหตเตนะยาวะพรัมโลกะสัทโธอปุคัดคัดชิกายัญจะจสะสหัสิโลกะถาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสังภะเวทีอปปมาโนจะโาวะโลภาโสโลจิปะตุระ ขอสิอติกรรมวเทวานัเทวานุภาวัอะโพภะวะุทานัอุทานีสิอนญาสิวัตตโพนทโอน